สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นงานป้ายนะคะ วันที่2อันนี้จอยพามาดูอีกด้านหนึ่งนะคะของป้าย กำลังติดตั้งอยู่ คาดว่าประมาณตอนเย็นนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจอยจะพาวนไปดูอีกด้านหนึ่งนะคะ ที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ป้ายตัวนี้นะคะก็มีความสูง 8 เมตรนะคะ แล้วก็ความกว้าง 16 เมตร เป็นป้าย Bill Board โครงการของป้ายนี้ก็ตั้งอยู่ตรงเครือสหพัฒน์นะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นป้ายสำหรับป้ายเมื่อวานนี้ที่เรามาติดตั้งอีกฝั่งหนึ่ง อยู่ในช่วงของฝั่งถนนที่จะลงไปทางแหลมฉบังค่ะ ป้ายนี้ ก็ต้องขอบคุณลูกค้านะคะที่ให้ความไว้วางใจนะคะ กับการทำงานของ Magic95 นะคะ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามชมผลงานของจอยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ